สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่น้ำตาท่วมเทนซึ้งใจเดอะค็อปไม่โห่ไล่ส่งท้ายก่อนลาทีม เทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับแบ็คขวารองกัปตันทีมลิเวอร์พูลยอมรับรู้สึกซาบซึ้งใจที่บรรดาแฟนบอลหงแดงไม่โห่ใส่ตนในเกมฉลองแชมป์นัดสุดท้ายของซีซั่นที่เปิดสนามแอนฟิลด์เสมอกับคริสตัลพาเลซไป 1-1 ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ดาวเตะในวัย 26 ปีนะครับเตรียมจะอำลาลิเวอร์พูลย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวในฤดูกาลหน้าซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลอย่างหนักจนถึงขั้นโดนโห่ใส่ตั้งแต่เกมกับอาร์เซนอลแต่ในนัดสุดท้ายของซีซั่นสาวกเดอะค็อปก็หายโมโหและช่วยกันส่งกำลังใจก่อนจะแยกทางกันในที่สุดอเล็กซานเดอร์โนนะครับกล่าวทั้งน้ำตาว่าผมไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรเมื่อได้ลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์วันนี้หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนผมอยากเล่นในสโมสรอีกครั้งและอาร์เนอ สล็อตก็ไว้ใจให้ผมลงเล่นการที่ผมได้รับการต้อนรับที่ดีจากแฟนบอลมีความหมายมากกว่าสิ่งใดทั้งสิ้น ผมลงเล่นให้กับสโมสรมาหลายร้อยเกมแต่ผมไม่เคยรู้สึกเป็นที่รักและใส่ใจมากเท่ากับวันนี้มาก่อนไม่มีวันไหนเลยที่ผมไม่คิดถึงทีม 20 ปีเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากแต่ผมรักทุกนาทีของมันผมมีทั้งช่วงขาขึ้นและช่วงขาลงผมรู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกพิเศษที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรผมจะจดจำวันนี้ไว้มันพิเศษมากสำหรับผมมันถือเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตผม เทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับกล่าวทิ้งท้ายว่าบางครั้งคุณจะบอกตัวเองได้ว่าใช่คุณจะกลับมาเล่นต่อหน้าแฟนๆในฤดูกาลหน้าแต่ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่อีกแล้วแต่ผมจะจดจำช่วงเวลาเหล่านี้ไปตลอดชีวิต ส่วนช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับก็ขอให้เทรนต์โชคดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราโดยการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1สมัยแชมป์สโมสรโลกด้วยนะครับขอบคุณนายจริงๆนะที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรแห่งนี้นะครับแล้วก็ขอให้นายโชคดีนะฮะกับเส้นทางอาชีพการเป็นนักฟุตบอลกับสโมสรอื่นนะครับยังไงพวกเราก็ยังคงรักนายอยู่เสมอนะครับอย่าลืมกลับมาเยี่ยมมาเยียนนะครับแล้วก็จะติดตามผลงานของนายตลอดไปขอให้นายได้บัลลังก์ดอร์อย่างที่นายคิดเอาไว้อย่างที่นายอยากจะได้ขอให้ประสบความสำเร็จนะเทนลาก่อน ลาก่อน นูนเยสจอลาหงแดงแอตเลติโกมาดริดเต็งหนึ่งเปิดฉากเจรจาล่าตัวกันแล้ว ลิเวอร์พูลพร้อมขายดาร์วิน นูนเยสนะครับเตรียมเก็บกระเป๋าอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ปิดฉากหงแดงนูนเยสซอแววลาลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริดเต็งหามเปิดฉากเจรจากันแล้วนะครับ บทสรุปเส้นทางของดาร์วิน นูนเยสกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับดูจะชัดเจนขึ้นทุกขณะมีแนวโน้มสูงลิ่วว่าดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยจะต้องอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้โดยล่าสุดตามมีแอตเลติโกมาดริดนะครับสโมสรดังในศึกลาลิกาสเปนได้พังงาดขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวไปเสริมคมในแดนหน้าพร้อมข่าวลือสะพัดว่าการเจรจาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สถานการณ์ของน้องนุ่นนะครับดาร์วิน นูนเยสกับลิเวอร์พูลอยู่ในภาวะเปราะบางมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะโดยก่อนหน้านี้แอนฟิลด์วอตก็เคยรายงานเป็นที่แรกว่าหัวหอกในวัย 25 ปีนะครับเกือบที่จะได้ย้ายออกจากทีมไปแล้วในช่วงตลาดการนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอจากลีกซาอุดิอาระเบียในเวลานั้นเนื่องจากไม่ต้องการเสียนักเตะคนสำคัญไปในช่วงกลางฤดูกาลอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อฤดูกาลรูดม่านปิดฉากลงแล้วความกังวลดังกล่าวได้หมดไปและสโมสรก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอต่างๆที่เข้ามานะครับ แม้ความสนใจจากลีกซาอุดิอาระเบียนะครับที่พร้อมทุ่มเม็ดเงินมหาศาลยังคงมีอยู่แต่ดูเหมือนว่านูนเยสอาจจะต้องการย้ายไปค้าแข้งในยุโรปต่อไปโดยล่าสุดนะครับ365 Soccer ได้เปิดเผยรายงานแบบ Exclusive โดยอ้างอิงแหล่งข่าวจากกองทุนเพื่อการลงทุนของซาอุดิอาระเบียว่านูนเยสได้ถูกเสนอชื่อให้กับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่แต่ยังไม่มีทีมใดมองเขาเป็นเป้าหมายหลักในทันทีโดยอาจเป็นแผนสำรอง แต่ได้ว่านะครับแหล่งข่าวเดียวกันชี้ชัดเจนว่าเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับคือทีมที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดในการคว้าตัวนูนเยสโดยการเจรจาเพื่อให้เขาย้ายไปร่วมทีมทัพตาหมีกำลังดำเนินอยู่อย่างเข้มข้นพวกเขามองว่าดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้คือเป้าหมายรายแรก ในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งสอดคล้องกับรายงานอื่นๆที่ระบุว่าทีมดังจากสเปนกำลังผลักดันเดียวนี้อย่างหนักและมีข่าวว่าตัวของนูนเยสเองก็กำลังมองหาลู่ทางการย้ายไปใช้ชีวิตในกรุงมาดริดด้วยเช่นเดียวกันนะครับสัญญาณการอำลาลิเวอร์พูลของนูนเยส นั้นชัดเจนอย่างยิ่งเมื่อเขาแทบไม่ได้ความไว้วางใจจากอาร์เน สล็อตกุนซือของทีมเลยการลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกของเขานั้นต้องย้อนกลับไปถึงเดือนมีนาคมและนั่นคือการลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกเพียงนัดเดียวของเขาในปี 2025 และตอกย้ำนะครับว่าอนาคตของเขากับหงแดงได้จบลงแล้วและแอตเลติโกมาดริดนะครับก็คือจุดหมายปลายทางต่อไปที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะครับน้องนุ่นพิสูจน์ตัวเองไม่ได้นะครับเข้าสู่ฤดูกาลที่2ที่3เนี่ยยังไม่ปังนะฮะก็เป็นวัฏจักรของฟุตบอลนะครับน้องย้ายแน่นอนนะฮะเต็งหนึ่งก็คือแอตเลติโกมาดริดกำลังเจรจาอย่างเข้มข้นนะครับแน่นอนนะครับย้ายไปสู่แอตมาดริดจะเข้า แผนการทำทีมของดิโก้ซิโมโอเน่อย่างสุดๆเลยแหละครับสำหรับน้องนุ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งขอให้โชคดีนะน้องนุ่นนะก็อย่าลืมนะฮะกลับมาแวะมาเวียนเหมือนเดิมนะครับยังคิดถึงน้องนุ่นอยู่นะฮะส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เคยด่าน้องนุ่นไปเยอะเลยนะครับตอนที่พลาดโอกาสทองแต่ว่าเขาก็เป็นขุนพลอีกหนึ่งคนที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะฮะก็ขอให้โชคดีนะนุ่นนะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะจ๊ะลาก่อน เดอะคอปเสี่ยววับคิมโมเผยเองนะครับเคยเกือบย้ายซบทีมซาอุดิอาระเบียก่อนขยายสัญญาทัวร์ใหม่กับหงส์แดง โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับปีกซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลเปิดเผยนะครับว่าตนเองเคยเกือบย้ายไปเล่นในศึกซาอุดิอาระเบียโปรลีก หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงยังไม่ได้ข้อสรุปแต่สุดท้ายบรรลุข้อตกลงกันได้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาพร้อมกับปิดฉากข่าวลือทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมาซาลาห์ได้รับความสนใจจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอัลอิตติฮัดที่เคยยื่นข้อเสนอถึงมูลค่า 150 ล้านปอนด์ในเดือนสิงหาคมปี 2023 แต่ก็โดนฝั่งลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอนั้นอย่างทันทีก็ในเดียวกันนะครับความสนใจจากลีกซาอุดิอาระเบียยังไม่ลดลงโดยมีรายงานมาว่าพวกเขายังคงจับตามองซาลาห์ในช่วงตลาดกสแกนเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาและพยายามเจรจาดึงตัวดาวเตะในวัย 32 ปีไปเสริมทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามนะครับซาลาห์ได้ตัดสินใจจรดปากกาขยายสัญญาฉบับใหม่ไปอีก 2 ปีกับหงส์แดงลิเวอร์พูล ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่าในช่วงที่การเจรจาไม่ได้ทางออกนั้นก็มีโอกาสสูงที่จะไปโชว์ฝีเท้าในตะวันออกกลางโดยซาลาห์กล่าวว่าผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียผมเชื่อว่าผมอาจจะไปที่นั่นได้หากผมไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูล ความสัมพันธ์ของผมกับผู้คนที่ซาอุดิอาระเบียยังคงดีและเป็นแบบนั้นเสมอแน่นอนว่ามีการเจรจาที่จริงจังเพื่อเซ็นสัญญากับผม นอกจากนี้ซาลาห์ยังยอมรับด้วยนะครับว่าแฟนบอลหงส์แดงถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตนขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปจนถึงปี 2027 โดยระบุว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจต่อสัญญาครั้งนี้ พวกเขากดดันฝ่ายบริหารเพราะผมอยู่กับสโมสรมานาน 7 ปีแล้ว ตั้งแต่วันแรกผมรู้ดีว่าพวกเขาต้องการให้ผมอยู่ต่อ สำหรับซาร่านะครับย้ายมาจากโรม่ามาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2017 ได้ลงสนามไปรวมทุกรายการ 401 เกมซัดไป 245 ลูกและทำแอสซิสต์ได้อีกถึง 113 ลูก พร้อมกับพาพลพรรคหงส์แดงประสบความสำเร็จมากมายรวมถึงการคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษในซีซั่นนี้อีกด้วยนะฮะ ด่วนมันจบแล้วครับนายไม่ต้องลุ้นโรมาโน่คอนเฟิร์มแล้วนะครับเคอร์เกสตกลงเงื่อนไขส่วนตัวซบลิเวอร์พูลแล้วจอผนึกกำลังเวียสฟิมปงเขย่าพรีเมียร์ลีก ปิดดีลส่วนตัวฟาบริโซโรมาโน่ปูดลิเวอร์พูลครับบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายฟอร์มฮอตของบอร์นมัธแล้ว ตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลนะครับดุเดือดเลือดพล่านจริงๆล่าสุดฟาบริโซโรมาโน่กูรูข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะระดับโลกก็ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าครั้งสำคัญที่ทำให้แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทั่วโลกต้องตาลุกวาวนะครับขนคิงลุกงาบงาบโดยยืนยันว่าลิเวอร์พูลนะฮะแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษทีมล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายดาวรุ่งพุ่งแรงของบอร์นมัธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่รายละเอียดเล็กน้อยที่ต้องสะสางก่อนการย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ที่คาดการไว้ โรมาโน่นะครับได้กล่าวผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวอย่างหนักแน่นว่าข้อมูลของผมคือเคอร์เกสได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงรายละเอียดเล็กน้อยที่จะต้องเคลียร์ และตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังติดต่อกับบอร์นมัธพวกเขายังคงทำงานในดีลนี้อยู่ดังนั้นไม่ใช่แค่เวียสไม่ใช่แค่ฟิมปงแต่ยังมีการเจรจาอย่างจริงจังสำหรับเคอร์เกสด้วยและการพูดคุยจะดำเนินต่อไปในสัปดาห์นี้เพื่อให้ดีลเสร็จสมบูรณ์ การตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับดาวเตะทีมชาติฮังการีในวัย 21 ปีถือเป็นก้าวสำคัญและเกิดขึ้นพร้อมกับการที่ลิเวอร์พูลกำลังเดินเครื่องเต็มสูบในการเจรจาคว้าตัวคู่หูทองคำจากเบอร์เลเวอร์คูเซ่นทั้งฟลอเรียนเวียตและเจเรมี่ฟิมปงโดยมีรายงานมาว่าฟิมปงน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่รายแรกที่ลิเวอร์พูลจะเปิดตัวด้วยการใช้ออปชั่นซื้อสัญญาในราคา 30 ล้านปอนด์ขณะที่การเจรจาคว้าตัวเวียสกำลังมีความคืบหน้าอย่างมาก สำหรับเคอร์เกสนะครับเขาถูกคาดหมายว่าจะเข้ามาเป็นตัวแทนระยะยาวของแอนดี้โรเบอร์สันซึ่งเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีก 12 เดือนและเพิ่งอายุครบ 31 ปีไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาส่วนเคอร์เกสโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของอันโดนี อิลาโอลาที่บอร์นมัธในฤดูกาลนี้โดยลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัดในลีกยิงไป 2 ลูกและ 6 อาซิสต์ช่วยให้เดอะชอรี่จบอันดับที่ 9 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอย่างน่าประทับใจ การย้ายทีมครั้งนี้นะครับบอร์นมัธมีแนวโน้มที่จะได้กำไรมหาศาลโดยคาดว่าลิเวอร์พูลจะต้องทุ่มเงินสูงถึง 45 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวแบ็กซ้ายรายนี้จากเดิมที่บอร์นมัธซื้อมาเพียงแค่ 15.5 ล้านปอนด์เมื่อ 2 ฤดูกาลก่อน หากลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลทั้งเคอร์เกสฟิมปองและเวียสได้สำเร็จตามแผนนี่จะเป็นการเสริมทัพที่สั่นสะเทือนวงการและเป็นการประกาศสักดาความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลในการป้องกันแชมป์และไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลหน้าอย่างแท้จริงแฟนบอลต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะฮะ ฮัตจิสันชี้เปี้ยงตำแหน่ง False Nine คือบทบาทที่เวียสจะระเบิดฟอร์มเทพกับลิเวอร์พูลยุคสล็อต ฮัตจิสันชี้ตำแหน่งเวียสจะเข็นศักยภาพสูงสุดกับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อต การมาของฟลอเรียนเวียสจอมทัพอัจฉริยะจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสู่ลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวที่อาจเป็นสถิติสโมสรกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคหลังของหงส์แดงไม่เพียงแค่นั้นการเตรียมคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงอีกรายยิ่งแสดงเห็นว่าทีมงานของอาร์เนอ สล็อตกำลังเดินเครื่องเต็มสูบเพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งที่สุดก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ท่ามกลางความคาดหวังอันสูงส่งดอนฮัตจิสันอดีตนักเตะชื่อดังของลิเวอร์พูลและปัจจุบันเป็นกูรูลูกหนังได้ออกมาวิเคราะห์อย่างเฉียบคมถึงตำแหน่งที่ฟลอเรียนเวียสควรจะลงเล่นเพื่อเค้นศักยภาพสูงสุดของดาวเตะในวัย 22 ปีรายนี้ออกมา ในการให้สัมภาษณ์กับ ESPN FC ฮัตจิสันฟันธงว่าเวียสควรถูกใช้งานในตำแหน่ง False Nine หรือกองหน้าตัวหลอก ให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าโดยเปรียบเทียบดาวเตะทีมชาติเยอรมนีกับอดีตดาวดังของแอนฟิลด์อย่างฟิลิเป้คูตินโญในแง่สไตล์การเล่นและโรเบโตฟิมิโนในแง่ของบทบาทในสนามตอนที่ผมดูลิเวอร์พูลเล่นได้ดีที่สุดในฤดูกาล 2024-2025 คือตอนที่หลุยส์ ดิอาซเล่นเป็น False Nine เป็นตัวเชื่อมเกมเหมือนที่เฟอร์มิโนเคยทำฮัตจิสันกล่าวผมเปรียบเขาเวียสกับฟิลิเป้คูตินโญจากสไตล์การเล่นของเขา เขามี IQ ฟุตบอลที่สูงเล่นได้หลากหลายเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสไตล์ของเขาจะเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมและถ้าคุณจะจับเขาใส่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในระบบปัจจุบันของลิเวอร์พูลมันก็คือตำแหน่ง False Nine นี่หมายความว่าอาร์เนอ สล็อตอาจจะมีโรเบโต เฟอร์มิโนคนใหม่ในมือเฟอร์มิโนคือตำนานยุคใหม่ผู้มีบทบาทสำคัญยิ่งในความสำเร็จของเจอร์เก้นคล็อปด้วยการเล่น False Nine ที่ชันฉลาดช่วยเปิดพื้นที่และดึงศักยภาพของโมซาลาห์และซาดิโอมาเน่ออกมาได้อย่างเต็มที่และเวียสก็มีทักษะทุกอย่างที่จะสานต่อบทบาทสำคัญนี้ ข้อมูลบ่งชี้ว่าซาลาห์และโคดิกโปต่างก็มีฤดูกาลที่ดีที่สุดภายใต้การคุมทีมของสล็อตในซีซั่น 2024-2025 ที่เพิ่งจบไปและการเพิ่มเวียสเข้ามาในตำแหน่ง False Nine อาจจะทำให้ทั้งคู่รวมถึงแนวรุกคนอื่นอันตรายเพิ่มขึ้นไปอีกในฤดูกาลใหม่ดาวเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้พร้อมแล้วที่จะมาสร้างปรากฏการณ์เขย่าพรีเมียร์ลีกแฟนบอลหงส์แดงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับมิติใหม่ในเกมรุกได้เลย กาลาเกอร์ชี้ชัดลิเวอร์พูลขาดไอเดียสร้างสรรค์เกมนัดพ่ายพาเลซตอกย้ำเหตุผลต้องคว้าเวียส กาลาเกอร์ชี้เปี้ยงเกมพ่ายแพ้พาเลซไร้จินตนาการตอกย้ำทำไมลิเวอร์พูลต้องทุ่มคว้าเวียส แม้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ไปครอบครองอย่างยิ่งใหญ่แล้วแต่เกมปิดท้ายของซีซั่นลิเวอร์พูลซึ่งเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไป1-1 ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ทิ้งคำถามและบทเรียนสำคัญไว้ให้อาร์เนอร์สล็อตและทีมงานต้องขบคิดอย่างหนักโดยเฉพาะเมื่อมองผ่านสายตาของตำนานสโมสรอย่างเจมี่ กาลาเกอร์ เพียง8 นาทีแรกของเกมความผิดพลาดในแนวรับก็ส่งผลให้อิสไมลาซาหลุดเข้าไปยิงให้พาเลซขึ้นนำอย่างรวดเร็วจากนั้นแม้หงแดงจะพยายามโหมบุกอย่างหนักแต่ไม่สามารถเจาะแนวรับที่ตั้งโซนกันอย่างเหนียวแน่น ของทีมเยือนได้เลยซึ่งกาลาเกอร์ผู้ทำหน้าที่ผู้บรรยายเกมชี้ว่าภาพที่เห็นในสนามมันฟ้องอย่างชัดเจนว่าทำไมสโมสรถึงกระสันอยากจะได้ตัวฟลอเรียน เวียตซ์เพลย์เมเกอร์อัจฉริยะจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทีมเป็นอย่างมาก หงแดงซึ่งเล่นเหมือนกับทีมที่ผ่อนคลายไร้ความกระหายหลังได้แชมป์ลีกไปแล้วเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องพยายามเจาะแนวรับที่ลงไปตั้งรับลึกของพาเลซ ซึ่งเพิ่งใช้แผนนี้คว้าแชมป์เอฟเอคัพมาหมาดๆแต่กลับเลือกใช้วิธีเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษมากกว่าเกินความจำเป็น และส่วนใหญ่ก็ถูกแนวรับของทีมเยือนสกัดทิ้งได้อย่างง่ายดาย คาร์เลเกอร์มองว่าการขาดไอเดียและความหลากหลายในการเข้าทำเช่นนี้คือสิ่งที่เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการมีผู้เล่นอย่างเวียสนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาที่จะทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าฟลอเรนเวียตจากเลเวอร์คูเซ่นตำนานลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องอย่างตรงไปตรงมาเมื่อเห็นการครอบครองบอลที่ไม่ประสบความสำเร็จอีกครั้ง เมื่อถูกถามว่าการมาถึงของเวียสจะส่งผลกระทบต่อโดมินิก ซบอสไลหรือไม่ กาเลเกอร์ให้ทัศนะว่าดาวเตะชาวฮังการีไม่จำเป็นต้องเสียตำแหน่งโดยชี้ว่าโซบอสไลอาจขาดความคิดสร้างสรรค์ในการทำประตูแต่ความแข็งแกร่งในแดนกลางของเขายังคงมีประโยชน์ขณะที่เวียสมีความยืดหยุ่นสูงสามารถเล่นได้ทั้งริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วตัดเข้าใน หรือแม้แต่บทบาท false nine แต่ปัญหาของลิเวอร์พูลในเกมนี้ไม่ได้แค่การขาดความคิดสร้างสรรค์ในเกมรุกเท่านั้นกาเลเกอร์ยังชี้ว่าตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองข้างก็แสดงเห็นถึงจุดอ่อนเช่นกัน คอนเนอร์ บาร์ลีย์มีส่วนรับผิดชอบกับการเสียประตูขณะที่แอนดี้โรเบอร์สันก็ดูจะตามความเร็วของเกมไม่ทันในหลายจังหวะซึ่งยิ่งตอกย้ำว่าทำไมหงแดงถึงตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเจเรมี่ ฟริมปงและมิลอส เคอร์เกตแม้ผลงานการแข่งขันเกมนี้จะไม่มีผลต่อตำแหน่งแชมป์แต่ฟอร์มการเล่นที่ปรากฏคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีการเสริมทัพครั้งใหญ่ในหลายตำแหน่งหากต้องการรักษาความสำเร็จและยกระดับทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในฤดูกาลหน้า ด่วนโรมาโนคอนเฟิร์มนะครับลิเวอร์พูลทุบโต๊ะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแรกล่าฟลอเรนเวียตค่าตัวทะลุ100 ล้านยูโรนักเตะยื่นคำขาดขอไปหงแดงเท่านั้นข่าวด่วนล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดการซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลกได้ปล่อยข่าวใหญ่สะเทือนวงการโดยยืนยันว่าหงแดงลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกให้กับเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพื่อขอซื้อตัวฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะทีมชาติเยอรมนีเข้ามาบัญชาเกมในถิ่นแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยแหล่งข่าวระบุว่าตัวเลขของข้อเสนอดังกล่าวหากรวมออปชั่นและส่วนเสริมต่างๆ add-on แล้วคาดว่าทะลุหลัก100 ล้านยูโรอย่างแน่นอนซึ่งถือว่าเป็นเม็ดเงินมหาศาลและขณะนี้ทางเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ได้ตอบรับข้อเสนอดังกล่าวแล้วเพื่อนำไปพิจารณาสถานการณ์กำลังดำเนินไปอย่างรวดเร็วการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรกำลังเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องและมีรายงานเพิ่มเติมว่าการพูดคุยจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งภายในวันที่ 26 พฤษภาคมนี้โดยมีเป้าหมายถึงข้อตกลงประวัติศาสตร์นี้สามารถบรรลุและเสร็จสิ้นได้ในอนาคตอันใกล้นี้และปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้ดีลนี้มีโอกาสสำเร็จสูงมากคือการที่ฟลอเรียนเวียตเองได้แสดงเจตจำนงและยืนยันกับผู้บริหารของเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างชัดเจนไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเพียงสโมสรเดียวเท่านั้นการตัดสินใจของนักเตะครั้งนี้ถือเป็นกุญแจสำคัญที่อาจทำให้หงแดงปิดดีลนี้ได้สำเร็จแม้ต้องทุ่มเงินก้อนโตก็ตาม แฟนบอลเดอะค็อปทั่วโลกเตรียมจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเพราะนี่อาจเป็นอีกหนึ่งการเซ็นสัญญาครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็เคยมีรายงานมาว่าจากสื่อเยอรมันนะครับอย่าง SZ Sport รายงานมาว่าฟลอเรนเวียตและพ่อแม่ของเขานั้นได้ไปพบตัวแทนของลิเวอร์พูลที่แบล็กพูลเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมทุกคนสงสัยว่าพวกเขากำลังพบกับแมนซิตี้แต่ที่จริงแล้วมันเป็นลิเวอร์พูลมาโดยตลอดโดยสื่อเยอรมันระบุว่าแผนการนี้ดูเหมือนเป็นมืออาชีพมากราวกับว่าเป็นแผนของ M16 นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ